สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสเปคดีแถมราคาโดนใจครับ Oscal Pad แปด ครับโอ้ย
ห้าห้าห้า Infinity
ผมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนได้ยินยี่ห้อ Oscal แล้วสงสัยว่าเอ้ยมันคือยี่ห้ออะไรไม่เห็นเคยได้ยินเลย ก็จริงๆแล้วมันคือยี่ห้อ Blackview นั่นเองครับ แต่คือตัวแท็บเล็ตอะเขาทำแยกมาเป็น Oscal ครับ คือทำเป็นแบรนด์สำหรับแท็บเล็ตโดยเฉพาะอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นของ Blackview ที่ผมมารีวิวเพื่อนดูเป็นประจำนั่นแหละครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าราคาดีครับ เอาให้ดูก่อนเลยนะครับนี่ครับ ราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นครับ คิดดูดิครับ เป็นแท็บเล็ตหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ ราคา สี่พัน กว่าบาท ถูกกว่าโทรศัพท์ที่ซื้อในบ้านเราอีกมั้งสมัยนี้นี่แท็บเล็ตนะครับ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นสเปคของมันจะยิ่งอึ้งครับว่าเฮ้ยมันราคา สี่พัน กว่าบาทได้ยังไง บอกเลยนะครับว่ามันจะต้องคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆจัดไปนะอ่ะมาก่อนอื่นผมบอกจุดเด่นหลักๆ สัก สี่ ข้อแล้วกันครับ ที่มันเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจซื้อแท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งนะครับ มันมีดังนี้ครับ นี่ครับ หน้าจอเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับเขาไม่ได้ Full เอช ดี อย่างที่บอกครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Screen to Body Ratio ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหลือที่ข้างๆอยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยครับแบตเตอรี่นี่สิครับ หกพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ครับเหมือนว่าเน้นการใช้งานอย่างยาวนานนะครับนี่ครับเขามีจำนวนชั่วโมงกะให้คร่าวๆนะครับถ้าท่องเว็บทั่วไป เจ็ด ชั่วโมงดูวิดีโอ เอช ดี ห้า ชั่วโมงเล่นเกม ห้า ชั่วโมงฟังเพลง ยี่สิบห้า ชั่วโมงโทรศัพท์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง standby ได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ความบางเบาของเขาสิครับสุดยอดครับบางเพียง เก้าจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นครับเอารูปขนนกมาให้ดูว่าเบาอย่างกับขนนกครับส่วนน้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมเท่านั้นครับจริงๆนะเบากว่า rugged phone บางตัวอีกบางตัวที่ผมเคยรีวิวไป rugged phone เนี่ยโอ้หนักหนักอันนี้ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมครับด้านประสิทธิภาพการทำงานครับเล่นเกมได้ไหลลื่นแน่นอนครับเพราะเป็น eight core processor นะครับแรมสี่ แรมหกสิบสี่ ขยายได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับแล้วก็มีโปรแกรมสำหรับทำงานมาให้เรียบร้อยครับเป็น ดับเบิลยู พี เอส Office ศูนย์นะครับก็คือเจ้าเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ทำงานทั่วไปคล้ายๆกับ Microsoft Office ของเราอะแต่เป็นตัวที่พัฒนาขึ้นทำอะไรได้มากขึ้นนะครับและแน่นอนครับระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบเอ็ด นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับทำวีสิบเอ็ดปุ๊บเฮ้ยได้ Android เก้า อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยโบราณใช่ไหมราคาถูกๆครับตัวนี้แค่สี่พันกว่าบาทได้ Android ตัวใหม่ล่าสุดเลยเย้ เป็นไงครับทั้งหมดที่ผมบอกมากับราคา สี่พัน กว่าบาทพอจะซื้อได้ไหมครับผมว่าได้เลยนะเฟี้ยวเลยนะถ้าใช้ไปเทียบกับตัวละแบบสองสามหมื่นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมมันคนละเรื่องกันแต่เพื่อเราไปเปรียบเทียบกับตัวแท็บเล็ตที่ขายในเมืองไทยทั่วไปนะครับราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทได้สเปคขนาดเนี้ยกินขาดครับแอบอยากเห็นหน้าตาข้างในของมันแล้วละสิครับมาเรามาแกะกล่องและลองเปิดใช้ลองเล่นดูสไลด์คร่าวๆดูดีกว่าครับว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนครับมาดูกันเลย อ่ามาดูกันครับสัมผัสแรก Oscal Pad แปด นะครับ นี่ นี่ครับฮู้ครับนี่ครับข้อมูลเข้ามาที่ผมบอกไปนะครับอ๋อลืมบอกเรื่องกล้องไปครับกล้องตัวหลักห้าล้านพิกเซลและกล้องหน้าสองล้านพิกเซลครับเพียงพอต่อการใช้เรียนออนไลน์หรือใช้ประชุมนะครับอ่ะมาเราจะมาดูกันนะครับว่าซื้อมาหนึ่งกล่องเราได้อะไรมาบ้างนะครับก็ได้เป็นตัวแท็บเล็ตหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆครับนี่มีหัวชาร์จมาให้ด้วยถ้าไม่จำเป็นที่ของ Apple นี่ไม่มีแล้วหัวชาร์จใช่ไหม <laughs> มีหัวชาร์จมีสายชาร์จแล้วก็อันนี้อะไรอ๋อหัวเปลี่ยนครับจาก Type C เป็น ยู เอส บี นะแล้วก็คู่มือแล้วก็ตัวถอดใส่ซิมครับก็เป็นปกติพื้นฐานทั่วไปนะไม่ได้เป็นอะไรพิเศษหูฟังไม่มีมาให้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเรามาดูที่ตัวแท็บเล็ตของเรากันเลยดีกว่านะครับมาเดี๋ยวผมแกะให้ดูความสวยงามของเขาก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนครับอ๋อนี่ครับนี่คือตรงนี้เขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยครับเวลาเราลอกเนี่ยก็คือลอกชั้นบนของฟิล์มออกครับคือเราก็สามารถใช้งานได้เลยอ่าไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่มใหม่เองนะครับนี่มีฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยแป๊บนี่ครับโอ้โห สุดยอดนะอันดับแรกที่ผมประทับใจนะครับคือความบางครับเพื่อนๆดูครับนี่ มันบางจริงๆนะบางกว่าเล็บผมอีกมั้งเนี่ยดูดิ เฮ้ยโอ้โหจับแล้วแบบจับแล้วจะหลุดมือไหมเนี่ยจับแล้วมันจะหลุดมือไหมครับเนี่ย <laughs> แต่คือมันสะดวกในการพกพาไงน้ำหนักเบาบางอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูรอบตัวนะนี่ก็ปุ่มเปิดเครื่องเพิ่มลดเสียงแล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จนะอันนี้ก็เป็นช่องใส่หูฟังนะครับแล้วด้านนี้ไม่มีไม่มีอะไรนะอ่านี่ครับกล้องตัวนี้อ่ะนี่ครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับของผมได้มาเป็นสี rose gold นะครับนี่อ่านี่เขาดอกตัวเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเผื่อผมจะตกหล่นไปดูรูปนี้ครับนี่ครับก็เป็นข้อมูลทั้งหมดรอบๆเครื่องนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับซึ่งตอนสั่งซื้อนะครับมีสองสีให้เลือกครับเป็น silver grey และ rose gold นะครับอ่ะมาครับเรามาทดลองเปิดใช้งานเป็นครั้งแรกโอ้เฮ้ยวู้ว้าวโอ้โหใสจริงเหมือนกระจกเลยครับโอ้โหอ่ะมามาทดลองเปิดดูดีกว่าครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ มาอ้าวทำไมเป็นแนวตั้งทั้งนั้นล่ะว้าวโลโก้สวยงามนะครับ Oscal ตอนแรกมามันก็ต้องตั้งคงตั้งค่าอะไรนิดนึงนะครับดูซิมีภาษาไทยหรือเปล่าและอ่าฮ่าสบายใจหายห่วงได้ครับมีภาษาไทยนะจ๊ะนี่ไม่ต้องห่วงเลยใช้ได้ดีอ่ะเดี๋ยวผมขอตั้งค่าตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานกันดูนะครับ
A few inches later.
อ่ามาตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับหน้าจอหลักของเขานะครับก็ปกติทั่วไปลองดูความไหลลื่นใช่ไหมของแท็บเล็ตปึ๊บปึ๊บปกติสมัยนี้ไม่มีปัญหาแล้วเรื่องความไหลลื่นพวกนี้นะครับอ่ะลองสไลด์ขึ้นดูปุ๊บนี่เห็นไหมครับเฮ้ยเขามีเกมมาให้พร้อมด้วยครับนี่มี Asphalt มีอะไรเนี่ย Mermaid มี เอ็ม ซี Rebel กันเนี่ยมี Real Football มีอะไรเนี่ย Song Pop อ๋อมีเกมมาให้พร้อมเลยอ่าแล้วก็เมื่อกี้ตรงตัวที่ว่าอะไรนะเป็น Office นี่อ่า ดับเบิลยู พี เอส Office ครับตัวนี้แล้วก็สามารถจัดการงานได้เลยครับนี่ตรงนี้เห็นไหมด้านล่างตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมีสแกนเนอร์มีบันทึกมี spreadsheet มีงานนำเสนอมีเอกสารครับ Word PowerPoint อะไรพวกนี้แหละพูดง่ายๆนะครับเปรียบเทียบกันกับ Microsoft Office นะครับแต่อันนี้เป็นเป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในงานแท็บเล็ตโดยเฉพาะครับมันจะใช้ง่ายกว่านะครับสำหรับคนที่ต้องการทำงานนะครับตรงนี้ดีมากตัวนี้ครับที่เหลือคือโปรแกรมพื้นฐานแล้วก็ต้องไปลองใช้กันดูนะครับอ่าลองดูที่กล้องแล้วกันนะครับนี่ครับกล้องหลังครับอู้ความละเอียดชัดอยู่ใช้ได้นะครับมองเห็นชัดแจ๋วแหววเลยลองดูกล้องหน้าบ้างสิปึ๊บ เอ๊ะสวัสดี เออใช้ได้เลยนะครับชัดชัดชัดเยี่ยมอย่างที่ผมบอกไปนะครับกล้องหน้าขนาดเนี้ยเพียงพอต่อการใช้แอป Zoom หรือว่าเรียนออนไลน์หรือว่าแบบ present งานอะไรพวกนี้นะครับวิดีโอคอลอะไรไม่มีปัญหาครับขนาดนี้โอเคครับอ๋อ ก็เดี๋ยวลองเล่นเกมให้ดูสักเกมแล้วกันดูความไหลลื่นของมันนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือเกมอะไร <laughs> เขาให้แถมมานะครับอ้าวกลับหัวอีกอึ๊บนี่ครับ Mortal Kombat Rebel กันครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะไหลลื่นแบบปูตาเล่นเกมชิลหรือเปล่านะครับอ่านี่ครับโอ้เฮ้ยใช้ได้นะครับคือภาพชัดเลยครับคือหน้าจอมันเป็น Full เอช ดี ไงถ้าเป็นโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตตัวล่างๆมันจะไม่ Full เอช ดี ครับมันจะเป็นอาจจะแบบแค่มันไม่ใช่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์อ่ะอันนี้คือ Full เอช ดี ครับสุดยอดปึ๊บมาลองเล่นดูครับ ปึ๊บเฮ้ยโอ้โหสบายครับไหลลื่นนี่ อ่าไม่มีกระตุกเลยเห็นไหมครับดูดิ ดูภาพครับ อ่าผ่าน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 โอ้ โอ้ ยิงไปสวยไปเยี่ยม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 ได้ครับวู้เป็นไงครับแท็บเล็ตสเปคดีราคาโดนแบบนี้จะรออะไรครับจัดสิครับถ้าเพื่อนกำลังคิดที่จะซื้อแท็บเล็ตอยู่นะครับผมขอฝาก Oscal Pad แปด ตัวนี้ไว้พิจารณาอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับเหมือนเอาจริงๆนะของผมซื้อแท็บเล็ตมาตัวละหมื่นกว่าบาทเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยจริงๆนะผมมาลองใช้ดูจะเสียตังค์แพงๆเป็นหมื่นทำไมครับนี่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทก็ได้แบบนี้แล้วอ่ะโอ้ย อ่ะถ้าสนใจจะซื้อนะครับลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับเป็นในเครือข่ายของ Blackview นะครับแต่ว่าเป็นยี่ห้อ Oscal นะครับสวยสวยสวยใช้ได้นะครับนี่ได้สี rose gold ด้วยถูกใจแฟนผมแน่นอนครับโอเคครับรีวิวของผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับยังไงมีไหมแน่นอนครับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วครับจะต้องมีของใหม่ออกมามีลูกเล่นใหม่ออกมาหรือว่าสเปคที่ดีขึ้นแต่ราคาถูกลงใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวไว้มีของดีๆใหม่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะครับยังไงถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดความสนุกและข่าวสารดีๆแบบนี้จากผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับขอตัวไปก่อนนะครับเอาไปเซอร์ไพรส์เมียดีกว่าเมียยังไม่รู้ว่าผมได้มา <laughs> ไปครับสวัสดีครับอ่าสวยงามตามท้องเรื่อง Oscal Pad แปด วู้